กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมก็มีอัปเดตกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดที่ปล่อยให้เราเนี่ยสามารถลุ้นและหาตัวละครตัวใหม่ได้ผมกับตัวละคร roze หนึ่งในตัวละครหญิงที่มีบทบาทในเรื่องมากในภาคของ PC อีกตัวหนึ่งครับผมแน่นอนว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ลิงก็จะมาเปิดหาตัวละครใหม่ตัวนี้กัน โดยสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้ผมจะอยู่ในหน้าต่างของกิจกรรมอันใหม่ล่าสุดที่อยู่แถบทางด้านซ้ายล่างผมเป็นกิจกรรม Spin Wheel โดยเมื่อกดเข้ามาแล้วผมหน้าต่างของตัวกิจกรรมก็จะคร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับวิธีการเล่นกิจกรรมเนี่ยในการได้รับในส่วนตัวไอเทมหลักที่เป็นตัวละครหญิงนะผม roze เนี่ยมันจะมีวิธีได้อยู่2แบบแบบแรกเนี่ยก็คือกดแล้วในส่วนตัวไอเทมของผมที่มันเป็นแจ็คพอตเนี่ยแตกถ้าเกิดว่าในกรณีที่กดแจ็คพอตแตกปุ๊บเนี่ยก็คือการันตีว่าได้ตัวละครแน่นอนกับแบบที่2เก็บในส่วนตัวของวันที่เป็นเหรียญ M ครับผมแลกให้ครบ15เหรียญก็จะได้ในส่วนตัวละครเหมือนกันนะ เอาล่ะเราดูของรางวัลที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่าผมแจ็คพอตแตกเนี่ยก็คือแน่นอนอยู่แล้วกับตัวละคร roze ผมของรางวัลการันตีเนี่ยก็มี3ชิ้นก็คือ roze ปืน DR-H แล้วก็ปืน HVK 30ของรางวัลอื่นๆนะผมก็เป็นในส่วนตัวไอเทม epic ที่จะอยู่ในส่วนตัวการสุ่มเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าสุ่มเรื่อยๆก็มีโอกาสได้ไอเทมเหล่านี้แล้วที่เหลือก็เป็นของระดับ rare ทั่วไป เอาล่ะเรามาพูดถึงอัตราการได้รับของกันก่อนจากพี่ลิงไปเก็บข้อมูลมาในการเปิดกิจกรรมตัวนี้ผมค่า CP ที่เราต้องใช้เนี่ยจะเฉลี่ยผมย้ำว่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 2,000 กว่า CP นิดๆครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนด้วยนะสำหรับคนที่ได้ประมาณ 500เนี่ยก็คือกรณีที่โชคดีกดครั้งเดียวแล้วแจ็คพอตแตกครับผมอันนี้ก็คือได้ตัวละครปลดล็อกทันทีเลยนะแต่เกิดว่าโชคไม่ดีเนี่ยก็อาจจะแตกประมาณสักช่วง 1,000 ถึง 1,500 ถึง 1,600 นิดๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่ลิงเห็นเนี่ยเขาจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 1,900 กว่าๆก็จะปลดล็อกตัวละครตัวนี้กันนะแต่เกิดว่าดวงเกลือหน่อยเนี่ยก็เคยเห็นมากสุดอยู่ที่ประมาณ 2,300 นิดๆครับผมอันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนด้วยนะในการเปิดหานะ โดยรวมสำหรับตัวละครในราคาประมาณ1,000กว่า CP หน่อยๆถึง 2,000 CP เนี่ยแล้วก็มีโอกาสได้ของแถมเพิ่มเนี่ยพี่ลิงมองว่าค่อนข้างคุ้มกว่าการเปิดกล่องแยกนะก็เลยแนะนำเสมอว่าไอ้พวกกิจกรรมตัวละครที่มาเป็นสไตล์นี้เนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มกว่าเปิดกล่องแยกแบบแน่นอนอยู่แล้วนะ ก่อนที่เราจะเปิดกันนะผมกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงก็คือมันจะมีสีให้เราสามารถเลือกได้ก็จะมีสีเหลืองที่เป็นสีส้มมีสีน้ำเงินมีสีชมพูและมีสีเขียว4สีให้เราได้เลือกกันต้องบอกเลยว่าใครชอบสีไหนอยากพึ่งดวงกับสีไหนเลือกตามสไตล์ที่เราต้องการได้เลยผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมคอมเมนต์กันนะผมเพื่อนๆก่อนเปิดเลือกสีอะไรกันในการเปิดเป็นหลักหรือว่าชื่นชอบสีไหนในระหว่าง4สีนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันด้วยนะและคอมเมนต์มาด้วยว่าในการเปิดที่ได้เนี่ยได้ตัวละครตอน CP ครั้งที่เท่าไหร่สำหรับคนที่เปิดหาตัวละครตัวนี้นั่นเองนะ และข้อมูลเพิ่มเติม พี่ลิงแนะนำว่าใครที่มี CP เนี่ยควรกดฟรีครั้งแรกๆครับผม เพราะว่ามันจะได้ลดราคา ราคาเต็มของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 145 กด 5 spin ผมแต่ถ้าเกิดว่ากด 5 spin ครั้งแรกเนี่ยมันจะเหลือเพียงแค่ 40 CP เท่านั้น ก็แนะนำว่าใครงบน้อย ให้กดตัว 5 spin 40 CP 1 ครั้ง แล้วก็กดตัว spin 1 ครั้งที่เป็น 15 CP เนี่ยมันจะค่อนข้างมีโอกาสในการได้ของนะ ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสอย่างน้อยๆเนี่ยมันควรจะได้ของ epic สัก 1 ชิ้นในการใช้ CP เพียงแค่ประมาณ 50 กว่า CP เท่านั้นนะ เอาละได้เวลามาเปิดหากันแล้วผม ก็พี่ลิงจะเปิดสีเหลืองแล้วกันนะที่เป็นสีส้มมันก็เป็นสีนำโชคดีเหมือนกันนะถ้ากับทีมของตัวช่องดีนะ พี่ลิงจะกดทีละ 5 ละกันผมเพราะว่าการกดทีละ 5 เนี่ยมันค่อนข้างประหยัด CP มากกว่ากดทีละ 1 ครั้งนะก็กดครั้งแรกเลยผม spin 5 ครั้งแรก ปั๊บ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 แจ็คพอตแตกเลยเปล่าแตกไปเลยให้จบเลยสิ แตกไหมยังไม่แตกครับผม ได้ในส่วนตัวเหรียญโทเค็นมา 1 เหรียญแล้วก็ของ epic มา 1 ชิ้นเฮ้ย ถือว่าโอเคนะ 40 CP แรกเนี่ยเราก็ได้ของมาค่อนข้างโอเคแล้วนะ อันนี้ครั้งที่2ครับผมสังเกตว่าราคา spin เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะ เอาละมากดกันต่อผมก็กดไอ้ spin ที่ใช้1 spin ที่ลดราคาหน่อยละกันนะเผื่อโชคดีแจ็คพอตแตกแจ็คพอตไหม ยังไม่ใช่ผมเฮ้ยแต่ว่า 15 CP ได้มาเป็นโทเค็นอีกอันนึงเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วโอเค ตอนนี้เราจะหมดในส่วนของตัวลดราคาแล้วจะเหลือราคาปกติผมก็จะกด 5 spin เหมือนเดิมเพราะว่ามันค่อนข้างประหยัดในส่วนตัว CP มากกว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะได้โทเค็นมาค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ได้โทเค็นมา 3 อัน แล้วก็ได้ของ epic มา 1 ชิ้นเนี่ย ประมาณ 100 กว่า 50 กว่า CP เนี่ยคือมันได้ในส่วนตัวอุปกรณ์แถมยังมีโอกาสในการได้ spin ฟรีด้วยผม 1 ครั้ง ก็เรียกได้ว่าโห100กว่า CP 200 CP ได้ของ epic อ่ะพี่ลิงก็ยังมองว่ากิจกรรมนี้คุ้มกว่าเปิดกล่องอยู่ดีนะ ปึ๊บ spin ฟรีผมได้ในส่วนตัวกระเป๋ามา ขาดอีกเพียงประมาณ 10 โทเค็นเท่านั้นถึงแม้ว่าแจ็คพอตจะไม่แตกเราก็ยังได้ในส่วนตัวละครอยู่ดีแถมยังได้ในส่วนตัวของแถมด้วย ซึ่งของแถมเนี่ยถ้าเกิดว่าได้โทเค็นเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถเอาไปแลกได้กดครั้งที่2 150กว่า10กว่า CP แต่ว่าก็ได้โทเค็นมาอีกประมาณ 3 อันครับผม เฮ้ยโทเค็นออกง่ายอยู่นะ ไม่ถือว่าออกยากผมกดแป๊บเดียวเนี่ยได้โทเค็นมา 8 อันแล้วนะ กดต่อมาอีก 5 spin ครับผม แจ็คพอตแตกหรือเปล่า แตกไหมยังไม่แตกแต่ว่าได้ของ epic มาเป็นมีดอีก 1 ชิ้น กดต่อเนื่องครับผมน่าจะประมาณ 20 กว่า spin ละ ครั้งนี้จะเป็น free spin โทเค็นฟรีอีก 1 อัน โอเค ตอนนี้ขาดอีกประมาณ 6 เหรียญเท่านั้น 6 เหรียญก็จะได้แล้วผมถึงแม้ว่าแจ็คพอตไม่แตกแต่ เฮ้ยโอเคเรียบร้อยผมตอนนี้เราได้ครบ 10 อันแล้วแถมได้ spin ฟรีอีก 1 อันด้วยนะ <laughs> เรียกว่า epic มาอีก 2 ชิ้นด้วยนะ เนี่ยคือแบบ 150 กว่า CP ครับผมมีโอกาสในการได้ของ epic แถมแบบมันคุ้มค่ากว่าเปิดกล่องแน่นอนแถมยังมีโอกาสในการได้การหมุนฟรีด้วยนะพอได้หมุนฟรีเนี่ยก็ประหยัดไปเกือบๆ30 CP อ่ะคือแบบโอ้โห มันเป็นกิจกรรมที่พี่ลิงรู้สึกว่าเอ้ยมันค่อนข้างดูคุ้มมากในการเปิดนะ เอาล่ะตอนนี้ผมเราก็ขาดโทเค็นอีกเพียงแค่ 5 อันเท่านั้นนะผม กดครั้งต่อมาได้มาอีก 1 โทเค็นแต่แจ็คพอตออกไหมแจ็คพอตยังไม่ออกแต่ได้ของ epic เพิ่มมาอีก 1 ชิ้น ก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆผมสบายๆตอนนี้รู้สึกว่าโทเค็นน่าจะยังไม่ออกแต่ว่าได้ของ epic มาอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกัน กดไปเรื่อยๆผมเฮ้ยรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยโทเค็นอาจจะเริ่มรู้สึกว่าออกยากนิดนึงต่างจากช่วงแรกๆแต่ แจ็คพอตแตกครับทุกคนเรียบร้อย จบกระดานนี้เห็นว่าพี่ลิงบอกเลยว่ามันมีโอกาสในการออกก่อนที่แจ็คพอตมันจะถึงกำหนด limit ครับผมอยู่ที่ดวงแต่ละคนในการเปิดด้วยนะ เอาละแล้วสำหรับใครที่เปิดได้โทเค็นไปผมอย่าลืมกดรับในส่วนตัวของรางวัลเสริมด้วยนะก็หลักๆจะมีอัน5โทเค็นครับผมที่เป็นปืน DR-H และอีกหนึ่งอันนะผมก็จะเป็นปืน HVK 30ถ้าเกิดว่าใครถึง15ก็อย่าลืมกดรับตัวแจ็คพอตถ้าเกิดว่าใครเปิดแจ็คพอตได้ตัวละครก่อนก็ถือว่าโชคดีไปนั่นเองนะ เอาล่ะเรามาสรุปกันดีกว่าผมว่ากระดานนี้พี่ลิงใช้ CP ไปเท่าไหร่ผมโดยซับ CP ที่พี่ลิงใช้ไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 1,215 CP ผม เรียกได้ว่า 1,200 กว่า CP ได้ตัวละคร 1 ตัวและได้ในส่วนตัวของคนอื่นที่เป็น epic เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 10 ชิ้นด้วยกันนะผมอันนี้คือรวมตัวละครด้วยเลยนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้งบ CP ไม่เยอะอย่างที่เขาเนี่ยว่ากันจริงๆครับผมเพราะสังเกตว่าพี่ลิงเปิดตัวโทเค็นได้ 10 อันเนี่ยก็ใช้ประมาณ 1,000 กว่า CP หน่อยๆถ้าถึง 15 โทเค็นเนี่ยก็อาจจะเพิ่มมาประมาณเฉลี่ย 1,500 ถึง 1,800 ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเฉลี่ยได้กันนั่นเองก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ใครอยากได้ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้ CP น้อยแต่ว่าได้ของรางวัลค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะ แล้วก็อย่าลืมผมใครที่เปิดโทเค็นมาเนี่ยอย่าลืมกดรับปืนด้วยผมที่เป็น skin ของตัวปืน DR-H และก็อีกหนึ่งกระบอกของผมเป็นปืน HVK 30 skin เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคผมสวยงามก็ถือว่าเป็นของแถมที่ใส่มาสำหรับคนที่เปิดโทเค็นอยู่แล้วนะ เอาจริงๆเนี่ยในส่วนของตัวกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจผมก็คือมันมีตัวของการเปิดแล้วมีโอกาสได้ spin ฟรีผมไอ้ spin ฟรีนี่แหละมันคือสิ่งที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดในส่วนตัว CP ได้มากขึ้นอีกเล็กน้อยผมแถมถ้าใครดวงดีเนี่ยกด spin ฟรีออกรัวๆเนี่ยก็คือแน่นอนว่าเราก็ประหยัด CP ต่อครั้งเนี่ยครั้งหนึ่งประมาณเกือบๆ30 CP ต่อ1รอบเลยนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุด spin หาตัวละครหญิงตัวใหม่กับตัวละคร roze ก็เหมือนเดิมว่าสำหรับเพื่อนๆที่เปิดหากิจกรรมตัวนี้เปิดแล้วออกตอน CP ประมาณเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆคนอื่นในการเปิดหากันผมเพื่อหาค่าเฉลี่ยว่ากิจกรรมในตัวนี้มันควรที่จะเปิดหาหรือเปล่าแต่สำหรับพี่ลิงมองว่ามันค่อนข้างใช้ CP คุ้มค่าและของรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็คุ้มต่อ CP ที่เราเนี่ยจะใช้ในการเปิดหานั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพี่ลิงเนี่ยในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไปนะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ